بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ สัญญาณวันกิยามะห์ เรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องดัจญาล ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่สองแห่งสัญญาณใหญ่ๆของวันกิยามะห์ สัญญาณใหญ่ในสัญญาณแรกก็คือการปรากฏตัวของอิหม่ามมะฮดี สัญญาณที่สองที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ก็คือ การออกมาของดัจญาลที่จะมาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้แก่สังคมมนุษย์นะครับ เราพูดกันในหลายตอนที่เกี่ยวข้องกับวิธีการ ที่จะรอดพ้นจากอันตรายของดัจญาล ดัจญาลจะออกมาปรากฏตัวที่ไหนอำนาจความไร้กาจของมันเป็นอย่างไรอิทธิฤทธิ์ความสามารถของเราของมันเนี่ยมีขนาดไหนมันจะออกมาอยู่กับสังคมมนุษย์เป็นระยะเวลากี่วันนะครับซึ่ง รายละเอียดต่างๆเหล่านั้นได้พูดคุยโดยละเอียดแล้ววันนี้มาถึงในส่วนของ สถานที่ที่ดัจญาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ครั้งที่แล้วได้บอกกับพี่น้องไปแล้วนะครับ หนึ่งสถานที่ก็คือเมืองมักกะฮ์ ที่ดัจญาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ตัวบทหลักฐานก็ชัดเจนนะครับที่รายงานจากท่านหญิงฟาติมาอิบนุกอยซิน บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับว่าดัจญาลออกมายอมรับด้วยคำพูดของมันเองตามคำบอกเล่าของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าไปในเมืองมักกะฮ์ได้ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองมะดีนะห์เป็นเมืองที่สองที่ดัจญาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในเมืองนั้นได้ เกี่ยวกับเรื่องของเมืองมะดีนะห์ เป็นสถานที่แหล่งที่สองที่ดัจญาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในที่นั้นได้คือดัจญาลเนี่ย มันออกมาเนี่ยตามที่เราได้รับรู้ข้อมูลไปในครั้งก่อนๆมันจะตะเวนไปทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ทุกที่ที่มันเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปในบริเวณที่มีผู้คนอาศัยอยู่ นะครับแปลว่าป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยดัจญาลไม่ไป ไปที่ท้องทะเลดัจญาลไม่ไปจะไปในสถานที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่และทุกที่ที่มันเข้าไปมันจะสร้างความปั่นป่วน มันจะสร้างความหวาดกลัวมันจะสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนความเหลวแหลกความพินาศในสถานที่อาคารบ้านช่องมันสามารถที่จะสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายเหล่านั้นได้ รวมทั้งสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้แก่หลักความเชื่อของมุสลิมบางคนในยุคนั้น ทีนี้ ท่านนบีก็บอกว่าบนโลกนี้มีอยู่6สถานที่ด้วยกันที่ดัจญาลไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ที่ที่หนึ่งก็คือมักกะฮ์ ที่ที่สองนี่คือเมืองมะดีนะห์ โดยมีหลักฐานจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระบุว่า อันอบีบักเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลายัดคุลุลมะดีนะห์รุอบุลมะซีฮิดดัจญาลละฮายะมะอิดินซะบอะตุอับวาบินอะลากุลลิบาบินมะลากาน ท่านอบูบักเราะห์ รฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมืองมะดีนะห์เนี่ย ความ อำนาจหรือ ตัวของดัจญาลเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปในเมืองมะดีนะห์ได้ แปลว่าความปั่นป่วนวุ่นวายอำนาจต่างๆของดัจญาลเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเข้าไปที่เมืองมะดีนะห์ได้นบีบอกว่าณวันนั้นคือเมืองมะดีนะห์เนี่ย จะมีทั้งหมด7ทางเข้าด้วยกัน ทุกๆทางเข้าจะมีมาลาอิกะห์2ท่าน บางริวายะห์หะดีษก็บอกว่าจะมีมาลาอิกะห์อย่างหนาแน่น คอยเฝ้าอยู่ในบริเวณทางเข้าของเมืองมะดีนะห์ ซึ่งณวันนั้นนบีบอกณวันนั้นก็หมายความว่าเป็นวันที่ใกล้นะครับเป็นสังคมที่ใกล้วันกิยามะห์มากแล้ว ก็มีมาลาอิกะห์มาเฝ้าดูนะครับแล้วก็เมืองมักกะห์เมืองมะดีนะห์ ทั้งสองเมืองนี้ดัจญาลก็จะไม่สามารถเข้าไปในเมืองทั้งสองนี้ได้นะครับ สถานที่ที่3หะดีษระบุว่ามัสยิดอัลฮารอม ก็แน่นอนแหละพี่น้อง มัสยิดอัลฮารอมเนี่ยมันอยู่ในเมืองมักกะห์ ในเมื่อดัจญาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในเมืองมักกะห์ได้มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในมัสยิดอัลฮารอมได้ เพราะ บางรายงานหะดีษเนี่ยเน้นหนักที่มัสยิดฮารอม นะครับซึ่งดัจญาลไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ และแหล่งที่4ก็คือมัสยิดอันนบวี นะครับที่เมืองมะดีนะห์ เราก็ทราบมาแล้วนะครับเมืองมะดีนะห์ดัจญาลไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ นะครับก็แน่นอนอย่างยิ่งมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปที่มัสยิดอันนบวีได้คือมัสยิดของท่านนบีที่อยู่เมืองมะดีนะห์ก็เป็นมัสยิดที่ใหญ่โตนะครับ ที่ที่5ที่ดัจญาลไม่สามารถเข้าไปได้นั่นก็คือมัสยิดอัลอักซอ ซึ่งเป็นมัสยิดที่อยู่ในประเทศปาเลสไตน์ นะครับกรุงเยรูซาเล็ม เป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่นบีบอกว่ามาเลกะจะคอยห้อมล้อมเฝ้าดู เพราะนั้นดัจญาลจึงไม่สามารถที่จะเข้าไปสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้ผู้คนที่บริเวณมัสยิดอัลอักซอได้นะครับ5ที่แล้วนะครับที่ที่6ที่สุดท้ายก็คือมัสยิดอัตตูร มัสยิดอัตตูรเนี่ยนะครับเป็นมัสยิดที่อยู่นะครับ บริเวณมัสยิดนะครับที่ได้กล่าวเอาไว้ตรงนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดอย่างชัดเจนนะครับว่ามัสยิดอัตตูรเนี่ยเป็นมัสยิดที่อยู่บนภูเขาตูร นะครับซึ่งจะอยู่ในประเทศไหนนั้นวัลลอฮุอาลัมโดยมีหลักฐานจากหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนี้นะครับ อันจุนาดะอิบนุอบีอุมัยยะห์อัลอัสดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ สมิอตุมินรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัซกุรุฟิดดัจญาลยะกูลุวะอินนะฮูยัมกุซุฟิลอัรฎิ อัรบะอีนะศบาฮัน ยับลุกุฟีฮากุลลุมันฮัล วะลายักรุบุอัรบะอะ มะซาญิดมัสยิดิลฮารอม วะมัสยิดุลมะดีนะห์วะมัสยิดุตตูรวะมัสยิดอัลอักซอเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด มีใจความว่าท่านยูนาดะห์อิบนะอบีอุมัยยะห์อัลอัสดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าดัจญาลนั้น ภายหลังจากที่มันออกมาปรากฏตัวแล้วมันจะมีชีวิตอยู่40วัน ภายหลังจากนั้นที่มันปรากฏตัวออกมาเนี่ยมันจะตะเวนไปบนโลกเนี่ยทุกที่ที่มีมนุษย์อยู่ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในมัสยิด4แห่ง นั่นก็คือมัสยิดอัลฮารอม มัสยิดอันนาบวีที่เมืองมะดีนะห์ และมัสยิดอัตตูร และก็มัสยิดอัลอักซอในประเทศปาเลสไตน์ ทั้ง4มัสยิดนี้นะครับดัจญาลไม่สามารถที่จะเข้าไปในนั้นได้เพราะว่าทุกทางเข้าทุกประตูนี่นะครับก็จะมีมาเลกาคอยเฝ้าอยู่นะครับ แต่ว่า มีรายงานหะดีษบอกว่า แม้ว่ามันจะไม่สามารถเข้าไปยัง สถานที่ทั้งหลายที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ เมืองมักกะเมืองมะดีนะห์มัสยิดฮารอมมัสยิดอันนะบวีนะครับมัสยิดตูรแล้วก็มัสยิดอัลอักซอ6สถานที่เนี่ยบางรายงานหะดีษบอกว่ามันจะเข้าไปใกล้ๆบริเวณนั้น และมันก็จะทำให้แผ่นดินเนี่ยไหว แผ่นดินไหวใน4สถานใน6สถานที่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรายงานหะดีษว่าเมืองมักกะเมืองมะดีนะห์เนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหว แล้วผู้คนก็กลัวว่า จะต้องล้มตายอันเนื่องมาจากแผ่นดินไหว ก็เลยเดินทางออก ทั้งที่รู้ว่าเมื่อออกจากสองเมืองนี้แล้วออกจากมักกะออกจากมะดีนะห์แล้วเนี่ยไม่รอดพ้นจากการไล่ล่าของดัจญาลอย่างแน่นอน ด้วยความกลัวก็ออกมาพอออกมาปั๊บก็บางคนต้องไปเป็นสมัครพรรคพวกของดัจญาลบางคนก็ถูกดัจญาลฆ่า อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเข้าไปในสองเมืองนี้ไม่ได้หรือเข้าไปใน6สถานที่ที่นบีบอกเอาไว้เนี่ยมันเข้าไม่ได้แต่มันก็จะสามารถ ทำให้แผ่นดินไหวเกิดขึ้นในบริเวณนั้นและผู้คนที่มีอีหม่านอ่อนแอก็จะออกไปหามันนะครับ ประเด็นสุดท้ายที่ท่านนบีบอกเอาไว้ก็คือจุดจบของดัจญาลพี่น้อง ดัจญาลตายที่ไหน ใครจะเป็นผู้ฆ่าดัจญาล มีรายงานหะดีษระบุไว้อย่างชัดเจนบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับซึ่ง ท่านนาวาสอิบนุซัมอานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานหะดีษบทนี้เอาไว้นะครับโดยท่านนาวาสอิบนุซัมอานเนี่ยได้กล่าวว่า ซะกะรอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัดดัจญาลฟะกอละ เป็นส่วนหนึ่งของหะดีษ ซึ่งท่านนาวาสอิบนุซัมอานเนี่ยรายงานหะดีษเกี่ยวกับดัจญาลเนี่ยยาวมากนะครับแต่ว่าตรงเนี้ย ได้นำเอาส่วนที่ปรากฏเกี่ยวกับเรื่องของจุดจบของดัจญาลเอามาพูดคุยกับพี่น้องว่าจุดจบของดัจญาลเนี่ยเป็นอย่างไรดัจญาลตายที่ไหนใครจะเป็นผู้ฆ่าดัจญาล นั่นก็คือท่านนาวาสรายงานว่าท่านรอซูลกล่าวถึงเรื่องดัจญาลแล้วท่านก็ระบุว่า ฟะบัยนะมาฮุวะกะซาลิกะอิซบะอะซัลลอฮุลมะซีฮอิบนุมัรยัม ฟะยันซุลุอินดัลมะนาเราะห์อัลบัยฎอ ชรกีดิมัช บัยนะมะฮซูดะตัยนิวาดิอันกัฟฟัยฮิอะลาอัชนิฮะติมะละกัย อิซาตะตะอะรอซุฮูกะตะรอวะอิซารอฟะอะตะฮัดดะรมินฮุจุมานกัลลุลุอิ ฟะลายะฮิลลุลิกาฟิรยะจิดูรีหะนัฟซิฮิอิลลามาตะ วะนัฟซุฮูยันตะฮีฮัยซุยันตะฮีตัรฟุฮู ฟะยัตลุบุฮูฮัตตายุตริกุฮูบิบาบิลุดดิน ฟะยักตุลุฮู เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม เป็นหะดีษที่ชัดเจนมากพี่น้องครับพูดถึงจุดจบของดัจญาล ตายที่ไหนใครจะเป็นผู้ฆ่าดัจญาล พี่น้องครับ ภายหลังที่ดัจญาลออกมาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้แก่ชาวโลกอย่างมากมาย ทันใดนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ส่งท่านนบีอีซาลงมาอย่างโลกนี้ ท่านลงมาจากฟากฟ้า หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมระบุต่อไปอีกว่าลงมาณหออาดานสีขาว ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของนครดามัสกัส คือดิมัช ในประเทศซีเรียในปัจจุบัน นะครับดัจญาล ออกมาปรากฏตัวแล้วก็สร้างความปั่นป่วนแล้วอัลลอฮ์ส่งคนลงมาฆ่าซึ่งอิหม่ามมะฮดีก็ไม่สามารถที่จะฆ่าได้ในช่วงนั้น กองกำลังของท่านก็เข้มแข็งแต่ก็ถูกดัจญาลเนี่ยสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายอย่างมากทีเดียวไม่สามารถที่จะไล่ฆ่านะครับตอนนั้นเริ่มเกิดสงครามแล้วระหว่างมุสลิมกับพวกยิว แต่ในระหว่างที่ท่านอิหม่ามมะฮดี กำลังทำหน้าที่กำลังจะเป็นอิหม่ามนำละหมาดซุบฮี ที่นครดามัสกัสประเทศซีเรีย อัลลอฮ์ก็ส่งท่านนบีอีซาลงมาก่อนที่คนที่รวมตัวกันอยู่ที่มัสยิดหลังนั้นเนี่ยนะครับจะทำการละหมาดซุบฮี ภายหลังจากที่ท่านนบีอีซาลงมาแล้วเนี่ยท่านอิหม่ามมะฮดีก็เชิญท่านนบีอีซาให้เป็นอิหม่ามนำละหมาดแต่ท่านนบีอีซาก็ไม่ยอมเป็นโดยให้ท่านอิหม่ามมะฮดีเนี่ยนำละหมาดและท่านนบีก็ละหมาดตามหลังท่านอิหม่ามมะฮดี หลังจากนั้นก็เกิดนะครับการไล่ล่าดัจญาลกัน ในลักษณะที่เป็นการไล่เข็นฆ่าทั้งยิวและท่านดัจญาลเนี่ยหนีท่านนบีอีซาแบบหัวซุกหัวซุน โดยท่านนบีอีซาเนี่ยก็มีกองกำลังของมะฮดีนะครับของอิหม่ามมะฮดีเนี่ยร่วมไปกับท่านด้วย นะครับดูในรายงานหะดีษบทนี้ต่อไปนะครับท่านนาวาซอิบนุซัมอานได้รายงานต่อไปว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ท่านนบีอีซานั้นสวมเสื้อสองชั้นสีเหลืองนวลงดงามมาก โดยวางมือทั้งสอง ของท่านนบีอีซานะครับวางมือทั้งสองของท่านเนี่ยที่ปีกของมาลาอิกะห์ เมื่อท่านก้มศีรษะลงนะครับ น้ำเนี่ยก็จะไหลลงที่ศีรษะของท่าน น้ำเนี่ยใสเป็นเงาเหมือนกับไข่มุกเวลาท่านเงยขึ้นน้ำก็จะไหลรินมาที่ใบหน้าของท่านแสดงถึงความสดชื่นที่ท่านลงมาพร้อมที่จะทำหน้าที่ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ในการไล่ล่า นะครับในการไล่ล่าดัจญาลให้ตายจากโลกดุนยานี้ไป แล้ว การลงมาของท่านนบีอีซาก็เป็นสัญญาณใหญ่สัญญาณหนึ่งซึ่งเราจะได้คุยในรายละเอียดนะครับโดยที่หน้าที่ของท่านนบีอีซาภายหลังจากลงมาแล้วท่านทำหน้าที่อะไรนะครับแล้วท่านจะอยู่บนโลกเนี่ยกี่ปีนะครับภายหลังจากที่อิหม่ามมะฮดีสิ้นชีวิตไปแล้วท่านจะรับหน้าที่เป็นผู้นำและจะอยู่บนโลกนี้กี่ปีนะครับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการลงมาของท่านนบีอีซานั้น ก็จะพูดโดยละเอียดในตอนต่อๆไปส่วนในครั้งนี้เนี่ยอยากจะชี้ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าภายหลังจากท่านนบีอีซาลงมาแล้ว นะครับ อัลลอฮ์ให้อาวุธร้ายชนิดหนึ่ง ที่มากับท่านนบีอีซา นั่นก็คือลมหายใจ ในหะดีษนี้ระบุว่าไม่ว่าลมหายใจของท่านนบีอีซา จะไปสัมผัสกับกาเฟรคนใดก็ตามกาเฟรคนนั้นจะตายลงในทันทีเพราะฉะนั้นพวกยิวเนี่ยจึงพาดัจญาลเนี่ยหนีหัวซุกหัวซุนเลยไปในที่ต่างๆกองกำลังของมุสลิมภายใต้การนำของท่านนบีอีซาก็จะติดตามไปดังที่ท่านนบีบอกว่า แม้กระทั่งยิวเนี่ยไปหลบอยู่ในโขดหินหลังต้นไม้และโขดหินเนี่ยจะเรียกมุสลิมว่ามาฆ่ายิวเนี่ยยิวมันอยู่ข้างหลังฉัน ดัจญาลก็จะหนีท่านนบีอีซาแบบหัวทุกหัวซุนเลย จนกระทั่ง สงครามครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนั้นเนี่ย เกิดขึ้นในลักษณะที่มุสลิมจะไล่ฆ่าพวกยิวในลักษณะที่จะไม่เหลือยิวคนใดบนโลกนี้อีกต่อไป โดยที่ดัจญาลเองก็หนีหัวซุกหัวซุนไปในที่ต่างๆมาตอนหลังดัจญาลหนีไปที่ไหนรู้ไหมครับพี่น้อง ดัจญาลหนีเข้าไปในประเทศปาเลสไตน์ หรืออิสราเอลในปัจจุบันเนี่ยที่พวกยิวเนี่ยมายึดเอาประเทศปาเลสไตน์ของพี่น้องมุสลิมไปแล้วก็ไปตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นประเทศอิสราเอล ซึ่งตอนนี้เราเองก็ชอกช้ำอยู่กับการกระทำของยิวอย่างมากแต่มันก็พยายามนะครับซ่องสุมอาวุธอันร้ายกาจเอาไว้ในประเทศนี้อย่างมากมายเพื่อที่จะปกป้องหัวหน้าของมันที่ชื่อดัจญาลพี่น้อง ผมดูว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้เพราะด้วยเนื้อความของหะดีษเนี่ยระบุแล้วในเหตุการณ์น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาเองหมายถึงพวกยิวเองเนี่ย ก็พยายามเรียนรู้จากหะดีษของท่านนบีว่าดัจญาลเป็นหัวหน้าของพวกมันและจะมาถูกฆ่าในประเทศปาเลสไตน์นี่แหละดูเนื้อความหะดีษต่อไป ท่านนบีบอกว่า ท่านนบีอีซาก็จะไล่ล่าดัจญาลไปในทุกๆที่ แล้วจะไปเจอดัจญาลที่ประเทศปาเลสไตน์ แล้วก็จะเข้าไปเข็นฆ่าดัจญาลด้วยมือของท่านเอง หมายถึงท่านนบีอีซานะครับเข้าไปเข็นฆ่าดัจญาลด้วยมือของท่านเองที่ไหนรู้ไหมครับพี่น้องที่ตำบลลุดดิน บาบุลุดดินนะครับคือตำบลลุดดิน เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับนครเยรูซาเล็มในประเทศปาเลสไตน์ นั่นก็คือประเทศอิสราเอลในปัจจุบัน แล้วเมื่อไปเจอดัจญาลที่อยู่ในบริเวณเมืองนี้ ท่านนบีอีซาก็จะฆ่าดัจญาลในบริเวณนั้นด้วยมือของท่านเอง แล้วในที่สุดยิวทุกคนก็จะถูกกองกำลังของมุสลิมไล่เข็นฆ่ารวมทั้งยิวบางคนที่ร่างกายของเขา นะครับลมหายใจของเขาได้สัมผัสกับลมหายใจของท่านนบีอีซาก็จะตายลงในทันทีเป็นส่วนมากด้วยเพราะฉะนั้น บรรดาศัตรู ของอัลลอฮ์ พวกยิวพวกดัจญาลเนี่ยจะไม่สามารถเข้าใกล้ตัวของท่านนบีอีซาได้เลยแม้แต่น้อยเพราะเข้าใกล้ทีไรลมหายใจเข้าไปสัมผัสที่ตัวเขาที่จมูกของเขาคนเหล่านั้นจะตายในทันที นี่คือเหตุการณ์ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่าจุดจบของดัจญาลก็คือจะไปตายอยู่ที่ตำบลลุดดิน หรือตำบลบาบุลุดดิน ที่เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้กับนครเยรูซาเล็มในแผ่นดินปาเลสไตน์ ผู้ที่ทำหน้าที่ฆ่าดัจญาลก็คือท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม ภายหลังจากนั้นท่านนบีอีซาก็จะปกครองโลกนี้นะครับโลกทั้งโลกในเวลานั้นพวกคริสเตียนก็ไม่เหลือ จะเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์คงจะได้ติดตามเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์ นะครับสัญญาณที่3เป็นสัญญาณต่อไปนั่นก็คือการลงมาของท่านนบีอีสา ท่านนบีอีสาตอนนี้ที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นผู้ฆ่าดัจญาลได้สำเร็จนะครับท่านลงมาแล้วมีหน้าที่อะไรต่ออีกหลังจากนั้นท่านจะมาอยู่กับสังคมมนุษย์ที่เป็นผู้ศรัทธา ในเวลานั้นเนี่ยอีกกี่ปี แล้วท่านจะต้องตายและท่านถูกฝังอยู่ที่ไหนนะครับก็คงจะได้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาณใหญ่วันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งก็คือการลงมาของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพี่น้อง วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์